สวัสดีครับ อาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาทุกท่านนะครับผม ก็ พบกับผมนะครับทางช่องฮาร์ท นกเขาใหญ่นะครับ ก็วันนี้นะครับ มีนัด รับนกนะครับผมแต่ว่าผมรับมาแล้วนะครับเนาะนกก็นี่ครับ นกอยู่นี่ครับ พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ออกจากบ้านไปรับนะครับ เพราะว่าเขาโทรมากระทันหันรีบเกินนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ ครับผม ก็นกตัวนี้นะครับเป็น หลิวตันนะครับเป็นหลิวตันสายมาเลเดี๋ยวมาดูตัวนกนะครับว่า จะหล่อแค่ไหนนะครับ เสียงจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับคลิป ทางมาเลที่เขาส่งมาให้ดูนะครับอยู่ท้ายคลิปเนาะ ก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนมากที่ผมคัดเข้ามาอนาคตจะเป็นพ่อพันธุ์หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าไปถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยว ผมอาจจะ เอานกขึ้นชานแล้วถ่ายทำเลยครับเพราะว่าอาจจะได้ไม่ไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะนกตัวนี้เป็นนกบ้านเดียวนะครับบ้านเดียวกันกับที่ผมเอาเจ้า เอ ที เอ็ม มานะครับ เนาะก็ เดี๋ยวยังไงไปติดตามกันได้เลยครับผมไปเลยครับ นี่นะครับ นกเพิ่งมาถึงนะครับ เห็นนกที่บ้านขันยังไม่กินน้ำกินอาหารเลยนะครับ ขันเลยครับตัวนี้ แน่นอนมากครับ แกะออกจากกล่องนะครับเดินทาง คือส่งเมื่อวานตอนเช้านะครับเพิ่งมาถึงนะครับ นี่เป็นเวลาช่วง จะบ่ายโมงนะครับไม่กินน้ำกินอาหารนะครับออกมาได้ยินเสียงนกที่บ้านเอาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แน่นอนมากครับตัวนี้ ดูครับ ฟังน้ำเสียงไปด้วยกันครับ ย้ำนะครับมาถึงยังไม่กินน้ำกินอาหารนะครับ ตัวนี้ยังไม่กินน้ำกินอาหารนะครับสุดยอดมากครับ ได้ยินเสียงนกที่บ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูความหล่อใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ดูความหล่อ นกอาจจะนิ่งหรือไม่นิ่งไม่รู้นะครับ เพราะเพิ่งมาถึงนะครับ อาจจะเหนื่อยๆล้าๆแต่มาถึงขันเลยนะครับ ดูปอกขานะครับ ปอกขาสองข้างนะครับ นกตัวนี้ต้องมีดีอะไรแน่นอนครับ อ่าเริ่มกินแล้วครับ เริ่มกินแล้ว เริ่มจะมองแล้วครับ นี่ครับ ดูครับ ดูใกล้ๆ ดูหน้าตา ความหล่อ นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้โครงสร้างดีนะครับ ดูความหล่อครับ นี่ครับ มาเล่นปอกขาสองข้างดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ ตัวแรกนำเข้ามาแล้วนะครับ นี้ เป็นตัวที่สองที่ผมนำเข้ามาอีกตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะเวลาที่ผมลงคลิปอะนะครับ จะขึ้นเตือนของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มันจะดีดขึ้นเตือนเลยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปนะ ยังไงอย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาให้ได้รับชมอีกนะครับ ตัวนี้เป็นนกมาเลนะครับ ดูครับ ดูใกล้ๆครับ ถือว่าหล่อเอาการครับตัวนี้ เดี๋ยวยังไงให้นกพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะคอยอัปเดตอีก สามสี่ วันนะครับ โดยประมาณเนาะว่านก เล่นหรือไม่เล่นให้เขาพักผ่อนก่อนนะครับ พอเขาเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวให้เขาปรับสภาพก่อนนะครับ แต่มาถึงเมื่อกี้ออกจากกล่องยังไม่กินอะไรเลยร้องนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ ยังไงติดตามชม อี พี หน้าครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณ